เลี้ยงปลาดุกเพราะว่าปลาดุกเป็นปลาที่อายุการเก็บเกี่ยวสั้นที่สุดก็คือแค่4 เดือน ถ้าพวกปลานิลปลาตะเพียนพวกนี้มันจะ8 เดือนถึง12 เดือน แล้วก็อัตราการเลี้ยงถ้าวิชาการปลาดุกนั้นจะ16 ตัวต่อ1ตารางเมตรแต่ชาวบ้านเราจะ50 ถึง 100 ตัวต่อ1ตารางเมตร ฉะนั้นทำบ่อ2 คูณ 5ใช่ไหมมันจะปล่อยได้ตั้งแต่500ถึง 1,000 ตัวเราก็จะเลี้ยง4 บ่อ ธันวามกรามจะหาลูกปลายากนะฮะพอกุมภาเราปล่อยบ่อที่1มีนาปล่อยบ่อที่2เมษาปล่อยบ่อที่3พฤษภาปล่อยบ่อที่4พอปล่อยบ่อที่4ก็จะจับบ่อที่1ใช่ไหมเราก็จะมีรายได้ต่อเนื่องใช่ไหมแล้วก็ ปลาดุกเราเองเนี่ยฮะเรามีบ่อน้ำอยู่งั้นถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปเลี้ยงนู้นนะอันนั้นการจัดการจะยากถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้นะฮะ ใครจะซื้อปลาเราตัว2ตัวเราสวิงตักได้เลยอันนู้นมันนั่นไม่ได้
กว้างเหรอฮะ
ใช่ครับ